สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผาทัศน์พนุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กุมนะครับผมในเดือน มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ดีอะหนึ่งเหรียญนี่ดีมากเลย สำหรับราศีกุมไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งความสุขสันต์ในเรื่องการเงิน ไพ่ใบนี้ทำนายถึงพื้นดวงชะตาแล้วก็ทำนายถึงดวงคร่าวๆความจริงนะตอนนี้โดยคร่าวๆนะของราศีกุมไพ่ใบที่สอง สาม สี่ทำนายถึงอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับผม ก็เราเริ่มเลย ไพ่ใบนี้หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นมือที่ยื่นออกมาจากก้อนเมฆ พอยื่นมาจากก้อนเมฆมันยื่นมาที่ไหน มันยื่นมาในที่ดิน จึงบอกว่าไพ่ใบนี้คือ เตรียมตัวได้เงินก้อน เตรียมตัวได้เงินก้อน บางคนเนี่ยมีแนวโน้มที่ว่าจะขายที่ดินได้หรือจะได้ที่ดินอะไรประมาณนี้ มันเป็นแนวโน้มที่ว่ายังไงมันมีแต่ได้กับได้ในเรื่องของสินทรัพย์หลักทรัพย์ หรือในเรื่องของเงินเงินทองทอง มันได้อะบางคนไม่มีแนวโน้มว่าเอ้าฉันจะขายที่ดินได้ไงฉันจะได้เงินยังไงฉันจะเอาหลักทรัพย์ตรงนี้สินทรัพย์ตรงนี้มาได้ยังไง มันจะเอามายังไง มันงงมากเลยแต่มันก็ได้อะได้แบบงงๆอ่ะคุณงงคุณก็ได้แบบงงๆ มันเป็นไพ่ที่แบบบางคนนะแบบมีที่สมมตินะมีที่อยู่แถวอันนี้ไม่พูดว่าแถวไหนนะ คือสมมติว่ามีที่อยู่แบบ ที่รกร้างมากเลยไกลมากเลยแล้วคุณไม่มีความหวังว่าจะขายได้เลย แต่มันก็ต้องมีคิดบ้างแล้วว่าอยากขายแต่ว่าบางทีอาจจะแทบจะลืมๆไปแล้วจู่ๆมันก็ขายได้อย่างนั้นแหละแบบว่ามีคนบอกข่าวมาว่าเฮ้ยที่ดินตรงนี้ขึ้นราคามันแปลได้อย่างหนึ่งนะว่าไม่ใช่ขายได้แต่มันบอมีคนบอกว่ามีข่าวดีเหรอที่ดินตรงนั้น แบบว่าเฮ้ยที่ดินแถว ชัยพฤกษ์ มันขึ้นราคาโอ้ก็แบบโอ้โหแบบดีใจใหญ่เลยจากแบบ สิบล้านเป็น อะไรประมาณนี้ประมาณผมเปรียบเทียบดังนี้นะแล้วพอปรากฏว่าพอคุณดีใจเสร็จ สามวันสี่วันขายได้ทันทีเพราะว่าไม่ใช่ว่าได้ยินข่าวเฉยๆแต่มันก็เป็นไพ่แห่ง แบบเกี่ยวกับข่าวดีได้เหมือนกันแล้วมันให้ข่าวดีไม่พอมันยังขายได้ด้วย มันได้เงินเพราะไม่ใช่ว่ามีข่าวดีแล้วไม่ได้เงินคือเป็นทั้งข่าวดีเป็นทั้งเรื่องเงินทอง ว่าขายที่ดินได้ที่ดิน แล้วก็ได้รับช่วงต่อจากมรดกได้รับเงินก้อน สรุปดีนั่นเอง แต่ถ้าทำนายถึงของราศีกุมว่าราศีกุมพื้นดวงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบาย ราศีกุมนะทำไมถึงได้ไพ่เหรียญเป็นพื้นดวง เพราะราศีกุมเป็นราศีหนึ่งในราศีที่โชคดีที่สุดในบรรดาราศีทั้งหมดคือราศีกุม อันนี้งงไหม คือจะบอกว่าราศีกุมจริงๆจะบอกว่าน่าแปลกว่าทำไมดาวมฤตยูถึงมีอิทธิพลกับราศีกุมไม่ใช่ช่วงนี้นะแต่ว่าราศีราศีกุมเนี่ยมีอิทธิพลกับดาวมฤตยูมากเพราะว่าราศีกุมเนี่ยดาวครองของมันก็คือดาวดาวมฤตยู ดาวมฤตยูคือดาวการเปลี่ยนแปลงความจริงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางคนจะกลัวมันแต่ถ้าบางคนไม่กลัวมันคือโชคดี ดาวมฤตยู ดาวมฤตยูเนี่ย คือการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าบางคนยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้โชคลาภจะมา เพราะการเปลี่ยนแปลงแปลได้สองอย่างคือเปลี่ยนแปลงในทางร้ายกับเปลี่ยนแปลงในทางดีแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าจะดีต้องร้ายก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ การเปลี่ยนแปลงเนี่ย ถ้า การเปลี่ยนแปลงมา อันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ย สมมติอาจไม่เกี่ยวกับราศีนะปีชงปีชงเนี่ยสมมติว่าหมูมันชงกับงู อ่าก็เอาปีนี้แหละแหละปีงู แต่หมูชงพออะไรที่ หมูชง พอชงปุ๊บ อะไรต่างๆตามมาเยอะแยะเลยแหละแบบเดี๋ยวก็เจอความไม่มั่นคงเดี๋ยวเจอนู่นเจอนั่นเจอนี่อันนี้เรื่องจริงนะ แต่พอเวลาที่หมูผ่านไปได้คราวนี้เคราะห์ดีจะตามมามหาศาลถ้าผ่านไปได้นะไม่แบบ ยอมแพ้ไปซะก่อนนะนี่คือความหมายของดาวมฤตยูหรือเรื่องเกี่ยวกับชงฮะอะไรทั้งหมด แต่ว่าเรามาเปรียบเทียบของตรงนี้บ้างของราศีกุมบ้างราศีกุมดาวมฤตยูคือจะบอกว่าดาวมฤตยูเนี่ย คือการเปลี่ยนแปลงที่ผมพูดแล้วเพราะฉะนั้นจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงมันหมายถึงโชคลาภ มันจึงบอกว่าราศีกุมจะมีโชคเกิดขึ้นในชีวิตอย่างน้อยห้าครั้งอย่างน้อยนะห้าครั้งโชคใหญ่นะ ก็คือดาวมฤตยูมันกุมละเขาเรียกว่า แป๊บหนึ่งขอทานน้ำก่อนหิวน้ำมาก มันจะมากุมตัวนี้ในราศีกุม ก็คือหมายถึงว่าถ้าดาวมฤตยูมันมี ส่วนเอี่ยวกับราศีกุมเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีโชคเกิดขึ้นเป็นระยะระยะซึ่งถามว่าบางราศีที่แบบมีดาวมั่นคงมากๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยเปลี่ยนไปไหนก็คือชีวิตมันจะอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดไอ้ดาวราศีกุมเนี่ยหรือดาวมฤตยูเป็นดาวครองเรือนเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ย หรืออย่างเงี้ยแต่เวลาตกก็อย่างนี้เหมือนกันนะพอเข้าใจไหมเวลาขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นจะบอกว่าถ้ามีโอกาสมาแล้วคุณรีบคว้า บางทีมันอย่างนี้เลยนะมันเหมือนกับกราฟขึ้นแบบชี้โดอย่างนี้เลยก็คือบางทีอันนี้ผมไม่ได้มาแบบโม้นะก็คือบางทีคุณอาจจะได้รับเงินก้อนขนาดใหญ่แบบที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อนแบบหนึ่งเหรียญนี่ไงโอกาสขนาดใหญ่ที่แบบว่าบางทีคุณอาจจะได้รับรางวัลแจ็คพอตหรือรางวัลอะไรก็มีสิทธิ์สำหรับคนเกิดราศีกุม และอย่างราศีกุมมีเซนส์ เพราะว่าดาวมฤตยูคือความแปลกชอบศึกษาเรื่องโหราศาสตร์ ชอบศึกษาเรื่องเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ศาสตร์แปลกๆใหม่ๆมักจะชอบหมกตัวอยู่ในห้องทดลองห้องมืดๆห้องอะไรต่างๆแล้วค้นคว้าศึกษาอะไรแปลกๆช่วงพวกแบบศาสตร์ลึกลับ พวกศาสตร์อะไรที่มันแบบว่าแปลกๆที่คนอื่นเขาไม่อยากจะอยากศึกษากัน นี่แหละคือราศีกุมเป็นคนที่พูดเก่งด้วยนะเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวนักการเมืองก็ได้เรียกอย่างนี้พวกดาวการเปลี่ยนแปลงพวกดาวนักปฏิวัติ ก็จึงบอกว่าพวกคนที่แบบปราศัยเก่งๆพูดจามัดใจคนก็มักจะเป็นราศีกุม เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าบางคนพูดเก่งมากเลยนะแบบพูดเก่งแต่เรื่องทำนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะบางคนพูดเก่งแต่ทำไม่เก่งแต่ไม่ใช่ว่าจะพบในราศีกุมทั้งหมดบางทีคนพูดเก่งทำเก่งก็มีในราศีกุมแต่ถ้าเขาทั้งพูดเก่งทั้งทำเก่งมากๆเนี่ย ผมจะบอกว่าราศีกุมคนนั้นจะร่ำรวยสุดๆทุกอย่างแบบจะดีหมดหมดจะดีทั้งหมด เนี่ยจึงบอกว่าราศีกุมเป็นหนึ่งในราศีที่โชคดีที่สุด ในเรื่องของการทำในเรื่องของการที่แบบจะมีโชคลาภใหญ่แต่เออใช่มีราศีหนึ่งคือราศีตุล ราศีตุลนี่จะมีโชคอย่างหนึ่งว่ารวยมาแต่กำเนิดซะส่วนใหญ่หรือบางทีก็ได้นารีอุปถัมภ์แต่อันนี้เราพูดถึงราศีกุมไม่ได้พูดถึงราศีตุลก็จะไม่ขอพูด แต่ว่า เนี่ยก็เลยบอกว่าจะมีโชคเนืองๆอ่ะผมให้เลยนะว่าในห้าครั้งของชีวิตต้องมีต้องมีนะสำหรับโชคใหญ่ในราศีกุมแต่ว่าไม่ใช่ว่าโชคใหญ่มาแล้วมันจะได้สักห้าครั้งหรือว่าบางทีอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะ เพราะว่า มันอยู่ที่ว่าคุณจะคว้ามันหรือเปล่าหรือว่าบางทีจะเห็นมันหรือเปล่าจึงบอกว่าบางทีคุณต้องตั้งสติตั้งสติคืออะไรก็คือการนั่งวิปัสสนากรรมฐานจะทำให้คุณเห็นมากขึ้นคือเห็นโอกาสมากขึ้นนั่งวิปัสสนากรรมฐานไม่ใช่นั่งให้รวยนะ แต่นั่งเพื่อทำให้คุณมองเห็นถึงโอกาสเพราะว่าคุณเห็นมีสติก็ทำให้เห็นสตังค์เข้าใจนะอืม พอคุณมีสติทำให้เห็นโอกาสคือตรงเนี้ยทำให้เห็นอะไรในชีวิตมากขึ้นเพราะคุณมีสตินั่นเองนะครับผม และมีอะไรเกี่ยวราศีกุมอีกราศีกุมจะบอกว่าไอ้เรื่องเซนส์เนี่ยคือข้อที่แปลกเลยบางทีถ้าคุณมีเซนส์หรือเซนส์ของคุณได้ถูกขัดเกลาบางทีการนั่ง นั่งเล่นหุ้นน่ะหรือนั่งการคาดคะเนราคาที่ดินราคาอะไรพวกเนี้ย บางทีนะคุณนั่งทั้งวันบางทีคนอาจจะหาว่าคุณบ้าๆบอๆแต่บางทีมันได้นะอืมบางทีมันก็ได้หรือบางทีคุณนั่งร้อยลูกปัดร้อยทำอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับงานช่างบางทีมัน มันเป็นเงินมหาศาลที่คนอื่นเขาไม่รู้ว่าคุณทำอะไร บางคนที่เป็นราศีกุมก็อาจจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าคุณทำอะไรเกี่ยวกับของพวกนี้นะครับผม ก็ได้เงินแบบคนอื่นไม่รู้เรื่องนะครับผม อืม แล้วเรามาดูดวงจร ดวงจรในช่วงนี้เป็นอย่างไร พูดมาหิวน้ำ อ่าดวงจอนะครับผมถือเหรียญมา จริงๆจะบอกว่าฟ้ายื่นเหรียญให้คุณ ถามว่าไอ้ดวงห้าครั้งที่เป็นอย่างต่ำเนี่ยที่ว่าจะได้โชคใหญ่เนี่ย มันมาจากตอนไหน ตอนนี้ก็มี ตอนเนี้ยเวลาโชคเลย ผมพูดตรงๆเลยนะ เวลาโชคมันคือตอนนี้เลย จึงบอกว่าเวลาที่เหรียญยื่นมาเนี่ย บางคนได้อสังหา ได้อสังหานะ อสังหาเนี่ยคือโชคของแท้ บางคนบอกว่าเอาถ้ามีอสังหาทำไงเหมือนกับบางคนที่บอกว่ามีนาก็เอานาไปขาย ผิดแล้ว ถ้ามีนาเนี่ยคุณควรเก็บนาไว้ แต่ถ้าคุณมีเยอะมากคุณแล้วมีเศรษฐีมาขอซื้ออันนี้แล้วแต่ เพราะคุณมีเยอะแล้วไง คุณดูแลไหวหรือเปล่าล่ะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณดูแลไม่ไหว อันนี้ก็แล้วแต่ อันนี้ผมไม่ขออธิบาย แต่ว่าเนี่ยจึงบอกว่าถ้าคุณมีหลักทรัพย์มีสมบัติ มันอาจจะได้เพิ่มอีก แต่แล้วแต่คุณบริหารไหวด้วยนะ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมยื่นเหรียญมาแสดงว่าคุณอาจจะได้ที่นาเพิ่ม หรือได้ที่ดินเพิ่มได้ตึกอสังหาเพิ่ม หรือบางทีก็อาจจะได้เงินเพิ่ม ขายได้ ขายที่นาได้ มันแล้วแต่ หรือขายตึกขายอะไรได้ ได้เงินจากอสังหา หรืออาจจะได้เงินจากมรดกขายเพชรขายพลอยขายอะไรต่างๆได้ หรือบางที ก็เรียกว่า มันอาจจะไม่เกี่ยวกับสินทรัพย์ อะไรที่เป็นหนี้สิน เช่นรถ อันนี้บางคนอาจจะเถียงผมนะ คือจะบอกว่าบางทีเนี่ย คุณอาจจะขายรถแล้วได้เงินมาแล้วไปต่อยอดได้ อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง แต่บางคนก็อาจจะได้หนี้สินเพิ่ม ก็คือได้รถซื้อรถเพิ่ม ก็เป็นไปได้ ก็คือหมายถึงว่าคุณได้ของมาเพิ่มไง เพราะรถบางคนคำนิยามของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนคิดว่ารถคือทรัพย์สิน นั่นก็อีกแล้วแต่ แต่ส่วนมากไพ่นี้คือจะได้ครับ ช่วงนี้เลยแหละ ช่วงนี้ยังไงก็ได้ครับ บางคนอาจจะ เขาเรียกว่า ได้มรดก จากใคร มรดกนี่ได้หลายแบบนะ หรือบางคนง่ายๆเลยนะ เขาเรียกว่า อืม ได้แบบ อ่ะ ผมพูดตรงๆเลยก็ได้ ไพ่ใบนี้คือ ยังไงนะ เรื่องเงิน เรื่องโชคลาภมันได้ พวกลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็มีสิทธิ์ แต่แล้วแต่มันจะมาจากทางไหนนะ อืม ต่อไปถามว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไง อดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนะ ก่อนที่จะถึงเดือนกุมภามีนาเมษา เอา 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 เอายาวไปเรื่อยๆเลยนะ จนถึงเดือนพฤศจิกา พฤศจิกาปีก่อนนะ ลดจนมาถึงมกราปีนี้ จะบอกว่าได้เดท เดทที่บางคนจะบอกว่าเอาแย่แล้วอย่างงู้นอย่างนี้ เดทจริงๆมันคือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงยังไง ราศีกุมผมจึงบอกว่าไอเดทเนี่ยคือ ใกล้เคียงกับดาวมฤตยูมาก ถ้าเกิดเดทขึ้นก็คือใกล้เคียงกับดาวมฤตยูนะครับผม จริงๆเดทมันเทียบกับดาวมฤตยูใกล้เคียงกันมากเลยแหละ จึงบอกว่าถ้าเดทขึ้น การเปลี่ยนแปลงมันมา จึงบอกว่า เนี่ยแหละตัวได้เงินแหละ อืม พอเข้าใจไหมเนี่ยแหละตัวได้เงิน อย่างเช่นว่าถ้าตลาดหุ้น มีการเปลี่ยนแปลง หรือบางที เขาอาจจะมามีการขยับเขยื้อนคริปโต อันนี้ผมพูดใบ้ๆนะ อะไรประมาณพวกเนี้ย อืม อะไรพวกเนี้ย อะไรพวกเนี้ย เดทมันขึ้น เออ ผมพูดประมาณนี้พอ เพราะว่าไม่รู้เขาจะให้พูดหรือเปล่า ราศีกุมเป็นราศีที่ อิง กับการเปลี่ยนแปลงของวัฏจักร อ่ะ สมมุติว่า เขา อันนี้สมมุตินะ สมมุตินะ เข้าคริปโต แต่ผมไม่ ผมไม่ ผมไม่เอาแบบ ผมไม่ค่อยเล่นเล่นเอาคอยอยู่แล้วแหละ ผมใช้คำเนี้ย อืม ผมเอาตัวเดียว บิต อืม ใช้คำนี้นะ อืม แต่ว่าบางคนไม่เล่นพวกคริปโตเคอเรนซีอาจจะไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวพออะไรที่ผมพูดไปก็หาว่าแบบมีคนที่แบบว่าต่อต้านอะไรอย่างนี้ ผมไม่พูดดีกว่า แต่จะบอกว่าเดทคือการเปลี่ยนแปลงนะครับผม เดทคือการเปลี่ยนแปลง เดทนี่มันถ้าเกิดมันเกิดการเปลี่ยนแปลงรายหักมาก ก็คือจะได้เงินจากการเปลี่ยนแปลงวัฏจักร เช่น อะไรผมพูดเอาที่เป็นไปได้ดีกว่า ก็คืออย่างเช่นสมมุติว่า เปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน บางคนอาจจะออกจากงานเลยก็ได้ แต่ว่าไพ่ใบนี้ขึ้นก็คือพอออกจากงานเสร็จ มันจะได้เงินจากตรงนี้ เช่นสมมุติว่าได้เงินจาก การเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน ได้เงินจากการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงิน เช่นออกจากงานแล้วได้เงินก้อนจากการ ออกจากงาน หรือได้เงินก้อนจากการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน หรือได้เงินก้อนจากการสูญเสีย อะไรบางอย่างที่ใหญ่ๆ อันนี้ผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะ หรือได้เงินก้อนจากการที่ ขายที่ดินอย่างที่ผมพูดว่าต้องสูญเสียที่ดินเนี่ย ก็คือคุณสูญเสียที่ดิน แต่ไพ่ใบนี้คือ ต่อจาก ไอ้เดือน มกรา มันเกิดอะไร ต่อจากเดือนกุมภามีนาเมษา ก็คือโดยช่วงโดยช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ย จริงๆนะจะบอกว่ามันอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงสามเดือนนี้ เดินทางไปไหน คือเดินทางเพื่อไป ลำบากนะ ใช้คำนี้ไม่ได้ไปเที่ยวนะ ส่วนมากไพ่นี้คือเดินทางไปต่างชาติต่างแดนต่างประเทศ หรือเดินทางไปเพื่อทำงาน จะบอกว่าถ้าใครไม่ได้เดินทางอาจจะมีสิทธิ์เดินทางมากขึ้น หรือเดินทางไปเริ่มต้นทำอะไรทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ เดินทางไปเหนื่อยอะไม่ใช่เดินทางไปสบายหรอก บางคนเดทเนี่ยจำเป็นต้องทำให้เดินทาง ไปแสวงหาอะไรบางอย่างที่ทำให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป ไปเหนื่อยไปอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่จริงๆนะบอกว่าหลังการเดินทางช่วงเดือนหลังจากเมษามีนาเนี่ย มีนาเมษาเนี่ย จะบอกว่า จริงๆได้เงินนะ ได้เงินจากตรงนี้ไม่พอ มันได้ยังไงก็เห็นเงินอะยังไงมีเงินมากกว่า ที่เคยผ่านๆมา เพราะเดทนี่คือการเปลี่ยนแปลงบังคับเลยนะ บังคับให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงเลยนะ แต่เปลี่ยนแปลงแล้วมันได้เงินนะเห็นไหมเปลี่ยนแปลงยังไงได้เงินก้อนอ่ะสมมุติว่าถ้าคุณเปลี่ยนแปลงต้องออกจากสมมุติออกจากงานออกจากอะไรหรือมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น แล้วไม่ได้เงินนี่คือทุกข์เลยนะ หรือมีปัญหาหนักเลยนะ คือทำให้คุณแย่เลยนะ แต่ยังไงก็จะมีเงินก้อนมาให้คุณชดเชยไม่ต้องกลัว หรือบางคนอาจจะได้ก้อนใหญ่เลยก็ได้ หรือบางคนสมมติว่าออกจากงานแล้วได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม สบายกว่าเดิม และได้เงินเยอะกว่าเดิม อันนี้ไม่เอาอ่ะ เออ แต่ว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่ดูต่อไป ดูต่อไปคือในที่นี้ได้เงินมาแล้วเห็นไหมได้เงินมาแล้วที่คุณลงทุนไปบางคนอาจจะได้พอมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นหรือเปลี่ยนแปลง ก็ได้ผลจากการลงทุนที่เคยลงทุนไป อาจจะเคยลงทุนไว้นานมากแล้ว หรือว่าบางทีอาจจะได้รับการเสนอจากเพื่อนที่เคยห่างหายกัน ให้ทำนู่นทำนี่ แต่คุณยังดูต่อไปอยู่ว่า เออ มันเริ่มได้ผลออกดอกออกผลแล้ว ใช้เวลาไม่เท่าไหร่หรอก ได้ออกดอกผลออกดอก แต่ที่เหลือเนี่ยที่อยู่ในแปลงผักเนี่ย มันคือเตรียมตัวที่จะออกผลต่อ แสดงว่าดีครับ ไม่ต้องคิดมาก ราศีกุมเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าห้า ห้าครั้งที่ว่าจะได้โชคใหญ่เนี่ย คือจิ๊บจิ๊บครับ ในชีวิตจิ๊บจิ๊บอยู่ที่ว่าจะคว้าโอกาสมันหรือเปล่า เลยบอกว่าถ้าเกิดปลูกพืชปลูกผล ปลูกอะไรแล้วแต่ ยังไงถ้าคุณปลูกทุเรียนมันก็ต้องได้ทุเรียน ถ้าปลูกถั่วงอกก็ต้องได้ถั่วงอก นั่นเองนะครับผม คุณปลูกอะไรเอาไว้บ้างล่ะ สร้างสมบูรณ์ยังไงก็ได้บุญ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทำงานเป็นพนักงานกินเงินเดือนไปตลอดแล้วไม่เคยสร้างอะไรเลย คุณก็ได้เป็นพนักงานกินเงินเดือนไปตลอด แต่ถ้าคุณสร้างธุรกิจของตัวเองบางทีเสี่ยงหน่อย แต่ยังไงก็ได้ครับ ถ้าเกิดมันสำเร็จ ถึงบอกว่าบางทีคุณสร้างไว้หลายๆอย่างเลย แต่อย่างหนึ่งผมจะพูดเลยนะ ความลับสุดยอด ตรงนี้ฟังให้ดี อย่าทิ้งไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว จบ ใครที่ต้องการดูลายมือพระยุซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทารัสสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไลน์ดีทารัสสองหกนะครับ ไอดีทารัสสองหกหรือจะเป็น Line oa Line oa ใต้คลิป YouTube นะครับผม อ่าอะไรใต้ข้อความล่างคลิป YouTube นะครับ ไลน์ดีทัศสองหกเนี่ยเป็นช่องทางติดต่อ หลัก หรือเขาเรียกว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็น ไลน์ ไอ ดี อ่ะก็เป็น ไลน์ ไอ ดี เป็น add friend ตรงนี้มันรับได้จำกัดนะ รับได้จำกัดก็ตรงนี้จะรับได้จำกัดหน่อยนึง นะครับผมก็แต่ยังรับได้อยู่นะ ถ้าเป็น ไลน์ โอ เอ มันรับได้ไม่จำกัด มันเป็นช่องทางธุรกิจ อ่า นะอืม เป็นลิงก์นะคะ เป็นลิงก์นะครับ ไลน์ โอ เอ ไลน์ เนี่ยผมดู speakerphone สดๆทางโทรไลน์เต็มที่ผ่านทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปแป้เสียงส่งไปผมดูสดๆผ่านโทรไลน์เลย ก็เต็มที่ก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์เต็มที่นะครับผม เป็นหมอดูดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ ผมมีประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายด้านลายมือวิซีและโงเ่เฮงแล้วก็มีใบประกาศการจบ จาก มูลที่เซ็นทะเบียนหรือเขาเรียกว่าศาสตร์การโค้ดนะครับผม ใครที่ต้องการมาที่สำนักงานมาได้นะครับผมผมมีอีกวิธีหนึ่งคือที่สำนักงาน ก็ถ้าใครที่ต้องการมาเจอตัวเป็นไปเลยที่สำนักงานมาได้ลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานเต็มที่นะครับผมแบบ วี ไอ พี วี ไอ พี ก็จับมือคุยกันคุยกันอะไรต่างๆเห็นตัวเป็นเต็มที่คุยกันนะครับผมศาสตร์แบบคุยกันเต็มที่ แบบชมไม้หอมเอากาแฟมากินเอาโกโก้อะไรต่างๆมากินก็ มีคาเฟ่แล้วก็มี ให้ชมไม้หอมมีเป็นผลิตภัณฑ์ไม้หอมอะไรต่างๆต่อไปก็ จะขยายใหญ่หรืออะไรแล้วแต่นะครับผมอืมที่สำนักงานนะครับ ก็ลายมือพี่ซิงของตัวเลขแบบ วี ไอ พี เต็มที่ที่สำนักงานมาชมมาอะไรได้ที่สำนักงานมาดู หรือว่ามาจับมือคุยกันมาอะไรยังไงแบบเหมือน meeting อะไรอย่างงี้นะครับผมที่สำนักงานลายมือพี่ซีของตัวเลขที่แบบแบบ วี ไอ พี ถ้าต้องการแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจังหวัดละชั่วโมงครึ่ง ก็จะแบบราคาย่อมเยาลงมาหน่อยมีสองแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดานะครับผมใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่คลิปดีๆที่ส่งไปเรื่อยๆฝากกดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ